พระคาถานิ้วเพชรพระอิศวร ขับไล่สิ่งร้าย ภูตผีปีศาจเกรงกลัว ไม่กล้ามาตอแย กันคุณไสยปกป้องคุ้มภัยทั้งหลายทั้งปวง อีกหนึ่งพระคาถาพุทธคุณสูง ช่วยในเรื่องป้องกันภัยทั้งหลายที่จะเกิดแก่ตัวเรา พระอาจารย์ไสยเวทโบราณท่านนิยมใช้ในการป้องกันตัวและขับไล่ผีร้ายที่มารบกวนตัวท่านเอง และคนที่มาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผีร้ายวิญญาณหลอน ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เมื่อเจอกับอาคมบทนี้ก็จะเกรงกลัวถอยหนีไปจนสิ้น
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ อะหังปิสาโท อะหังปะริโจโร ปะริสาโทติ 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 อะหังปิสาโท อหังปริโจโร ปริสาโทติ พระคาถานิ้วเพชรพระอิศวรบทนี้ว่ากันว่ามีฤทธานุภาพมาก ภูตผีปีศาจเกรงกลัวยิ่ง พระเกจิอาจารย์ทั้งหลายท่านจะเสกคาถาลงที่นิ้วมือและชี้หน้าคนผีเข้าสิง คนที่ผีเข้าอยู่ก็จะร้องไห้ครวญครางชักดิ้นชักงอแสดงถึงความเจ็บปวดอย่างน่าเวทนา หลวงพ่อเสงพุทธปาลิโตท่านใช้พระคาถานี้เสกไม้ตะพดเจ็ดดาบให้ลูกศิษย์ลูกหาเอาไว้ป้องกันตัว